สองสาม
ไม่ค่อยซึ้งค่อยหวานก้มหน้าทำแต่งานออกอาการว่างานเกินไป
อารมณ์ไหนเนี่ย
<laughs> เอาวีเอาวีเอาวี อ๋อมีเกาเหลาด้วยมด
แลบแลมแซบแซบ
พี่ครับ
ก๋วยจั๊บป้าหลวง
ก๋วยจั๊บ
กินอะไร
ทานนี่ครับ ธรรมดาเอาพิเศษหนึ่งครับธรรมดาหนึ่งนะ
อันไหน
ดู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 ไง อันนี้ลูกชิ้นอะไรครับ ลูกชิ้นหนูครับ
ลูกชิ้นหมู
ครับไม้เท่าไหร่นะครับ เอาสองไม้นี่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยสวัสดีครับ
เอ่ อ เอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย ก๋วยจั๊บเหรออย่างนี้
ก๋วยจั๊บ
อย่างนี้เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บหลอดปะ
ก๋วยจั๊บเหรอ
อาจารย์
มันก็เป็นก๋วยจั๊บอยู่แล้วไหม
แล้วก๋วยจั๊บยวนนะอันเดียวกันนะคนละแบบ
ไม่เหมือนกันยวนยวนไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเนาะ อ๋อก๋วยจั๊บยวนจะเป็นแบบเหมือนอุบล
อ่าประมาณทางอีสานอีสานเขาทำก๋วยจั๊บยวน
ถ้าอุบลอ่ะใช่ เออใช่ดูดู ไอ้งาไอ้งา
ครับ
ข้าวอบต้ม
ข้างในข้างในเลยครับ
ขายโอ้โหไวมากเลยนะคุณ พึบพึบนะเป็นไง ครับ รองเท้า อะไรครับ ลูกชิ้นสองไม้
ลูกชิ้นสองครับ
ผมต้องเบิ้ลลูกชิ้นว่ะผมรู้สึกว่าลูกชิ้นมันน่าน่าโดนอ่ะ
โอ้ น่าอีทสุด
ผมสั่งพิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่งนะคุณนะคุณเอาเอาคุณเอารูปก่อนเลยเอาเอารูปก่อนเลย
ๆเอาลูกก่อนเลยเอาลูกก่อนเลย
เพราะผมรู้ว่าธรรมดาเนี่ยไม่พอยาไส้คุณแน่ผมรู้ใจไงคุณต้องพิเศษเท่านั้น
ไม่พอ เออต้องพิเศษเท่านั้น
ถ้าเกิดคุณหิวโซด้วย
หิวเลยแหละ
<laughs> ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอันไหนธรรมดาไหนพิเศษพิเศษอันนี้นะเห็นได้ชัดนะพิเศษนะ
อันนี้อันนี้พิเศษ
พิเศษมันจะบึ้มเลยด้วยว่า
อันนู้นพิเศษไหมได้
ก๋วยจั๊บนะครับนึกไงเรากินก๋วยจั๊บวะจริงๆอ่ะร้านเนี่ยเป็นร้านที่เราเรา list มาตั้งแต่แรกๆแล้วนะ
ใช่ตั้งใจมานานแล้ว
ว่าจะมาก่อนปีใหม่อีกแต่ไม่มา
ใช่ เออไม่มาทำไมไม่มา
<laughs> แล้วนี่ผมสั่งเพิ่มเมื่อกี้ผมเห็นในตู้คุณเห็นปะคุณ insert เมื่อกี้คุณได้ insert ในตู้ไหมผมเห็นแล้วต้องเบิ้ลว่ะ
น่าโดน
ใช่ผมว่ากรอบแน่กรอบกรึบแน่คุณฟังเสียงผมฟังเสียงดูฟังเสียงตบแบบไอแซคนิวตัน โอ้โหไม่ได้แข็งนะมันกรอบ
ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า
ไม่รู้ได้ยินเสียงว่าผมว่ามันกรอบแน่
มันดังดังปุ๊บ
ใช่ก่อนนะขอก่อนนะเดี๋ยวเส้นอืดเดี๋ยวเส้นอืด
ซอสซอสซอส
กลิ่นหอมเลย เอ้ยน้ำน้ำใช่ปะ
น้ำได้เลยเหรอ
โอ้น้ำได้น้ำได้น้ำได้เว้ย
นี่ขนาดยังไม่ปรุงนะ
นี่ยังไม่ปรุงนะอันนี้อะไรอ่ะน่าจะหมูบัดช่อป่ะเดี๋ยวลองก่อนนะ
ไม่มีมั้งป้าเขาบอก
น่าจะหมูน่าจะหมู อือหือ รสชาติ
อร่อย
ร้อน อือหือหมูเด้งมาก
นุ่มเลยปะ
ใช่
ละมุนลิ้น
อันนี้อะไรเนี่ยหลายอย่างผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรบ้างเลยผมก็ไม่ใช่ก๋วยจั๊บเลเวอร์เพราะผมก็ไม่ใช่แบบเซียนก๋วยจั๊บอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้เซียนก๋วยจั๊บ
ผมไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้าง
จริง
อืมอืมเส้น
ดีงาม
เส้นหนึบเลย
แป้งมันกำลังดีใช่ไหม ตัวเส้น
โอ้เส้นมันไม่เละเกินไปแม่งหนึบแบบ
หนึบหนึบ
เออเดี๋ยวคุณลองเมื่อกี้หมูหมูปลาช่อเมื่อกี้หมักดีมากเลย
ลงตัวเลย ดีเลย
ใช่เดี๋ยวผมขอลองลูกชิ้นก่อน
อ่ามีลูกชิ้นด้วยนี่เออ
ลูกชิ้นที่อยู่ในตู้เมื่อกี้นะเขาหั่นครึ่งมานะ
เออเออลูกชิ้นลูกชิ้น
โอเค
อืมอืม อาการมันเป็นยังไง
ลูกชิ้นโคตรกรอบอ่ะลูกชิ้นกรอบมากลูกขออีกทีว่ะลูกชิ้นกรอบมาก
กรอบ อืม
ขนาดมันโดนน้ำซุปไปแล้วเนี่ย
ขนาดแช่น้ำมาแล้ว
เออ อือโอ้โหกรอบจริง
ดี
ลูกชิ้นกรอบมาก
แจ่มจันทร์
เออขนาดแล้วผมไม่ได้เป็นคนแบบเซียนเรื่องก๋วยจั๊บนะผมกลับชอบเลยอ่ะไหนปรุงนะผมขอลอง
อืม
adapt ปรุงหน่อยได้ไหม
อ่าอ่าลองปรุงลองปรุง
มันต้องปรุงอะไร
เออเออ
สำหรับอ่ะสำหรับคุณมันต้องปรุงอะไรหรือว่าปรุงสูตรก๋วยเตี๋ยวไปเลย
ถ้าผมกินอ่ะ
อืม
ออกเปรี้ยวๆเผ็ดเผ็ด
ต้องเป็นเอาเปรี้ยวๆแบบ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดๆนะอ่ะผมปรุงก่อนนะผมปรุงก่อนนะตามที่เขาไม่ให้นะน้ำส้มนะ
ตัดหวานนิดๆอ่า ไม่ต้องเค็มมาก สายสายไม่กินเค็ม
ส้มนี่น้ำปลานะ
น้ำปลา
แต่ธรรมดาเขาโอเคอยู่แล้วนะผมขอปรุงแบบทริคของกินก๋วยเตี๋ยวมาลองนะ
พริกพริก ข้าวข้าวเทก็ได้นะแต่อย่าพูดนะ
พวดในมึงดีท็อกเลยเนี่ย
ดีอย่างดีเลยแหละดีทองดีเลย
โอ้ ทำไส้เจ๊งหมด นี่ปรุงในสูตรปรุงในสูตรผมนะ
เออ
สูตรที่แบบคิดว่าคิดว่าคนน่าจะปรุงกันน่ะ
อืม
น่าจะประมาณนี้เต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้เลือดเส้นก๋วยจั๊บ
เต้าหู้เต้าหู้เลือดเส้นโอ้โหสามอย่างพร้อมกันวับเขาให้
อืม อืม เออผมปรุงแม่นว่ะนี่ชมตัวเองด้วยไง
กลมกล่อม
อืมผมว่าก๋วยจั๊บสำหรับในอุดมคติผมนะ
เป็นอุดมคติเลย
มันต้องเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ
เออให้มันได้สามรส
ถ้าสูตรผมนะสูตรผมนะ
สามรสหน่อย
ใช่ มาแบบพิเศษแบบพิเศษ
อืมน่าโดนว่ะ
อ่ะคุณลองชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อนขอชิมน้ำหน่อย
เออน้ำว่าใช่ป่ะ
โหข้นคลัก
คนคากนะ
ข้นคลักดีดีดีชอบเลยเนี่ยตาม
คนคากนะคนคากนะ
step นี้เลย
จริงๆอ่ะผมบอกว่า stand standard base ร้านเขาอ่ะไม่ต้องปรุงก็ได้นะ
จริงๆใช่ถ้าถ้าคนแบบเด็กกลางๆไม่ไม่โดดกำลังดี
ใช่ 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 โอ้ยคุณลองเส้นก่อนผมขอเส้นปุ๊บเดี๋ยวผมว่า combo เนี่ยขอเส้นแล้วลูกชิ้น
เส้นกับลูกชิ้น
ใช่ผมคิดว่าเส้นลูกชิ้นเนี่ย combo ที่คู่ควร คู่ควรเนี่ยคู่ควร
หืม
กรอบปะกึบแบบ
อยากให้ได้ยินเสียงว่ากรอบไม่กรอบ
ใช่ผมว่าแม่ง feel คล้ายๆเหมือนลูกชิ้นปลาทอดปลาระเบิดอ่ะ
เออเออเออใช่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 เหมือนเหมือนปลาระเบิดใช่ใช่
ใช่ใช่ ใช่ปะ ใช่นี่คุณยังไม่ปรุงใช่
ยังไม่ปรุงเลย
เดี๋ยวคุณลองหมูปลาช่อก่อนผมคิดว่าหมูปลาช่อต้องคู่กับเต้าหู้นี่ผมเลือก layer ให้คุณเลยนะ
โหเนี่ยเหรอเต้าหู้อืม
ใช่อันนี้มันถูกการคิดวิเคราะห์ไว้แล้วนะ
ไอ้ยอันนี้ลูกชิ้นนี่หว่า
คิดวิเคราะห์มาจากผมเรียบร้อยแล้ว บับ
อืม
นี่ไงเหมาะไหม
มันเข้ากัน
ลูกชิ้นกับเส้นเต้าหู้กับหมูปลาช่อ
ลงตัว
เป๊ะ
เป๊ะเลย
เป๊ะ
ดีว่ะ
เป๊ะ เป๊ะแล้วซุปนี่ใสๆลึกๆนะ
เออใสๆแบบลึกๆใช่
ใช่นะ แล้วเส้นผมว่าเส้นกำลังดีอ่ะ เส้นไปเส้นไปทีนึงเส้นไปทีนึงลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นลูกชิ้นหน่อยลูกชิ้น
อืม ลูกชิ้นของฉัน
ลูกชิ้นของฉันอีกแล้วลูกชิ้นของฉัน
ถูกใจนะลูกชิ้นอ่ะ
ใช่ลูกชิ้นเป็นไงลูกชิ้น
อืม
ชิ้นแม่งแบบเฟี้ยวจัดอ่ะ
มันแค่น้ำก็จริงนะแต่มันยังกรอบอยู่
ใช่ ลูกชิ้นแม่งเฟี้ยวจัดเลยอ่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยว
เออ
แล้วอันนี้ก็เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นหมูกรอบอ่ะ
มันเป็นเป็นหนังหมูป่ะ
เออมันเหมือนเป็นหนัง
ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ใช่เมนก๋วยจั๊บเป็นหลักคุณไม่ได้แบบเป็นคนที่กินก๋วยจั๊บบ่อยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ได้กินบ่อย
ใช่ผมว่าก๋วยจั๊บบางคนถ้าชอบอาจจะกินบ่อยนะ
จริง
แต่ผมตัวผมเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นก๋วยจั๊บ lover ว่ะ
ไม่ได้เลอะเวอร์ขนาดนั้น
ใช่เพราะบางอะไรบางอย่างเนี่ยผมอาจจะไม่มั่นใจว่าเขาใส่อะไรบ้างหรือควรใส่อะไรบ้างหรือร้านไหนต้องใส่แบบนี้หรือร้านไหนต้องใส่แบบนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าคลิปนี้แบบว่าอาจจะดูข้อมูลมั่วๆไปก็ขออภัยด้วยนะ
จริงจริง เออ
ใช่แต่จริงๆกูก็มั่วทุกคลิปแหละก็มั่วทุกร้าน
ต้องขออภัยด้วย ไม่มีอะไรตรงสเปคที่เขาบอกหรอก
ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีหรอกเอ้ยยังไม่ได้ปรุงเลยอ่ะ
เอาสูตรคุณนะเอาสูตรคุณนะ
สูตรผมมาก
น้ำส้ม
น้ำส้ม
โอ้น้ำส้มกี่ช้อนกี่ช้อนน้ำส้ม
ส้มสอง
สองเหรอ
สองสอง
ผมหนึ่งคุณเล่นสองเลยเหรอทั้งคนติดเปรี้ยวเนี่ย
น้ำตาลประมาณสัก
ตาน้ำตาลน้ำตาล
ครึ่งช้อน
ขวดน้ำตาลน้อยน้ำตาลน้อยสูตรหวานน้อยสูตรหวานน้อย low sugar low sugar
น้อยน้ำตาลน้อยหวานน้อยสูตรหวานน้อย พริกหน่อย พริกพริก
เออไอ้เหี้ยพริกมันก็มีรูให้เปิดนะกู กูไปเปิดฝาเขย่ามึงก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นไอ้เหี้ยตอนที่มึงที่มึงเทไอ้สัตว์กูว่ามึงมึงเปิดที่ของมึงวะ
ใช่ ไอ้เหี้ย
จริงๆอันนี้ก็มีน้ำตาล
เอออ่าคุณลองเลยว่าคุณปรุงแล้วมันเป็นไงบ้างผมว่าจริงๆมันมันดีอยู่นะเว้ยแต่พอปรุงแล้วมันจะบึ๊บขึ้นไปอีก โอ้โหยิ้มปุ้มกิ่มซุ้มกิว
เนี่ยแหละรสชาติที่ผมชอบ
นี่
เออยังไม่ลองโดนไส้เลยใช่ใช่
เออใช่ ตอนแล้วคุณลองไส้ก่อนดิกึบไส้ไส้ไส้
อันนี้น่าจะกระเพาะมั้ง
อุ้ยคุณแยกออกเลยเหรอ นี่เขาสับมาเถอะผมยังดูไม่ออกเลยคุณแยกออกเลยเนี่ย
เอออันนี้กระเพาะ
อุ้ย
ไม่คาวไม่คาว
อุ้ยไม่ไม่คาวนะ
ไม่คาว
ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะการที่ร้านที่ทำไม่คาวเพราะว่าบางร้านถ้าทำคาวหมดเลยนะ
อืม ใช่ ใช่ใช่บางทีคาว
บางทีบางร้านทำแบบน้ำซุปมาดีทำเนื้อมาดีทำลูกชิ้นมาดีมาจบตรงไส้คาวเนี่ยจบ
จบเลยมันก็จะคาวหมดเลย
จบผมบอกเลยนะ และนี่คือสิ่งที่ผมรอคอย
รอคอย
พัมพัมบาระดัมพัมพัมอะไรอะช้อนอะไรเนี่ย
มึงเนี่ยมึงเนี่ยใส่เข้าไปทำไม
ขอช้อนใส่น้ำตาลพี่
เออใส่น้ำตาลอ่ะ
ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยจุ่มน้ำจิ้มไว้นานมาก
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่าจะหมดความกรอบเลยว่าเพราะว่าเมื่อกี้จุ่มน้ำไปเต็มๆก็ยังกรอบอยู่
อืม
แต่อันเนี้ยวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะสิบนาทีได้
มันเคลือบเคลือบ
มันเคลือบเขาเรียกว่าเคลือบจนถึงซึมไปถึงข้างในแล้ว
เหนียวหนึบแล้วอืม
ต้องเอาละ ผมขอนะ อือหือ กรอบกรุบ
สองกลุ่มเลยเหรอ่ะอือหือหลับตานึกแล้วโอ้โหยังไง
อือหือ
balance แล้ว
รสชาติน้ำแข็งซ่าน
อือหือ
อือหือ ลมปานลงมา
เล่นใหญ่ไว้ ก่อน
acting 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 ขออีกทีขออีกที อือหือ ข้าวน้ำจิ้มยังอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มอะไร
มันจะคล้ายๆลูกชิ้นปลาระเบิดเว้ย แต่มันจะมีรสสัมผัสที่มันเหมือนที่มันแตกต่างออกจากปลาเพราะมันเป็นหมูถูกปะมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว
ใช่
แต่สัมผัสแม่งอะเหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดแต่แค่รสชาติรสสัมผัสมันคือลูกชิ้นหมูเข้าใจอะ
ลูกชิ้นหมูเออเข้าใจ
น่าจะ get นะน่าจะ get นะ
เอออารมณ์มันได้สอง feel อะ
เออใช่
แปลกเว้ย
นะ
ไม่เคยเจอ
ผมขอแพ็คคู่ได้ไหม
เออแพ็คคู่แพ็ค
เอาคือวะ
อือหือรูดรึบ
หือ
หมดไหมนะ
อื้อหืออนาคอนด้า
อืมให้ตายเถอะ อืม
อืม
อืมไหนอือหือนะเราอะ
ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดอะไรว่ามันอร่อยใช่เดี๋ยวคุณลองไม่รู้จะพูดอะไรมันอร่อยคุณอาจจะพูดได้ดีกว่าผมเดี๋ยวคุณลอง
อธิบายไม่ถูกใช่ไหม อืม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  คุณจินตนาการเมื่อกี้ทำให้ผมอยากลองเลยนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวคุณดูเลย
มันว่ามันสักแค่ไหนวะ
เดี๋ยวคุณดูเลย โอ้โห
อื ม
รูหน้ารูตาบอกไง
มันอย่างคุณพูดจริงๆเหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดเป็นไปได้ไงเนี่ย
ใช่สัมผัสนอกลูกชิ้นปลาระเบิด โอ้โหเป็นไง
กินสัมผัสโอเค
อีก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 สักคำอีกสักคำไปเผื่อจะไม่ชัดเผื่อไม่ชัดอุ้ยไปสองเลยเหรอ
เดี๋ยวอีกสักครั้ง
อุ้ยสองเบิ้ลสองไป double kill double kill
อืมอื
โอ้โห
ม
หลับตานึกหลับตานึก หลับตานึก ผมบอกเลยนะการทอดให้กรอบอย่างเงี้ยคือต้องใจเย็นเลยนะอารมณ์เหมือนลูกชิ้นแดงไอ้ลูกชิ้นแดงผ่า
เปรี้ยว ต้องใจเย็น ใช่ เออเออเออ
ต้องใจเย็นคุณจะมาไฟแรงไม่ได้นะต้องไฟกลางนะ
ไฟแรงมันจะไหม้
ใช่ต้องไฟกลาง
มันต้องค่อยๆทอดแบบว่าให้ค่อยๆให้มันฟูอ่ะแบบให้มันฟูแล้วให้มันกรอบ
ใช่แล้วต้องใช้ต้องใช้เวลาในการทอดนานเพราะว่าถ้าไปรีบร้อนเนี่ยไปใช้ไฟแรงมันอาจจะดูเหมือนกรอบแต่พอขึ้นมาเหี่ยว
อืม
ก็มี
โอ้
โอ้โห
โห อื้อหือ
โอ้โหเอาเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยโอ้โหเสียงกรอบกรึบเลย โอ้โห
ไม่รู้เสียงกรอบจะถึงไหมนะ
ไม่รู้ว่าเข้าใหม่หรือเปล่า
อืม
เออ โอ้โหดีดีมาก
ดีว่ะ ถ่ายอยู่
แปลนะ
ตีลมตีแป้แล้วเนี่ย
หมดเลยนะ หมดแล้วนะ
หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วนะ <laughs> กี้โอ้โห
กะไม่เหลือเลยนะ
ซัดแบบไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างอุ้ยเหลือเส้นหน่อยผมขอ spare spare เส้นนึงโอ้โห
แหมกินเรากินขึ้นมาเหลือได้ไงเนี่ย
อือ
อยู่เลย
เรียกกูอยากซื้อลูกชิ้นกลับบ้านเลยนะมันลูกชิ้นอร่อยมากนะ
อร่อยอร่อย
เออ
ดีเลย
โอเคนะครับใครที่จะตามมากินหรือ
อืม
อยากมาลองสักนิดนึง
อ่ามาเผื่อตามมากินกัน
ตรงนี้อยู่แฮปปี้แลนด์ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อถ้าสายหนึ่งสายสองอ่ะอยู่ตรงนู้น
ใช่ อ๋อ
อันนี้มันคือปลายแฮปปี้แลนด์ที่จะออกไปทางนวมินทร์
เออทางทะลุ
ใช่อยู่ระหว่างเส้นแฮปปี้แลนด์ที่มันจะโผล่ไปนวมินทร์อ่ะถ้ามาจากแฮปปี้แลนด์มาจากทางเดอะมอลล์บางกะปินะ
อืม
พอตรงมาแล้วเลี้ยวเลี้ยวถ้าตรงมาจากทางเดอะมอลล์บางกะปิเข้าแฮปปี้แลนด์ใช่ป่ะแล้วเลี้ยวขวามา
อืม ใช่
ก่อนออกไปถึงก่อนออกเส้นนวมินทร์อ่ะร้านอยู่ซ้ายมือหรือเขียนชื่อร้านก็น่าจะได้นะใช่ป่ะร้านชื่อร้านกลัวรวยป่ะผมขออ่านชื่อร้านอีกทีนึงผมไม่แน่ใจผมขอดูหน้าร้านก่อนนะว่าใช่ป่ะนะแต่ตั้งหน่อยครับเท่าไหร่ครับเนี่ยกินสองไม้
ชื่อร้านใช่ ร้อยร้อยยี่ ใกล้หมดเลย
นี่ครับร้อยสามสี่โอเคครับครับ เอ้ยผมขออ่านชื่อร้านอีกทีนะผมไม่แน่ใจ
เอออ่านชื่อร้านอีกรอบ
ผมไม่แน่ใจขออีกที ครับ อันนี้ร้านชื่อชื่อชื่อร้านนี้ใช่ไหมครับกลัวรวยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามาจากภาษาจีนหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อมาจากภาษาจีน
อ๋อคือไทยๆเลยใช่ไหมครับกลัวรวย
อ๋อ
ผมอ่านว่าเป็นกวงกวงหรืออะไรหรือเปล่าเป็นจีนๆหน่อย
ภาษาไทยไม่แตกฉานนะเราอ่ะ
หรือว่าใช่ไง
อ๋อ
เออเขาก็เขียนภาษาไทยกูก็อ่านเป็นภาษาจีนได้ยังไงวะเนี่ยกูก็แปลกคนนี่
เอ้ยเราคนไทยจริงไหมเนี่ย
คนไทยจริงฟอนต์ไม่ใช่อะฟอนต์ไม่ใช่
อ๋อฟอนต์ฟอนต์เป็นจีน
มันต้องอังคณานิวมันต้องอังคณานิว โอเคครับประมาณนี้นะฮะ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้นะ
ใช่
ใครที่อยากมาลองก็ก่อนก่อนแฮปปี้แลนด์ก่อนออกไปทางนวมินทร์มาลองนะฮะลูกชิ้นอย่างเด็ดมาลองกันเลย
ใช่ อร่อยจริง
ลูกชิ้นอย่างเด็ด
เด็ดเจ่มเลย
นะเจอกันนะผมประมาณนี้ประมาณนี้ เจอกันนะ